ใบปลิวของสอบตสามารถแจกใบปลิวได้กี่ใบมีกำหนดไหมครับไม่มีกำหนดนะครับใบปลิวแผ่นพับนามบัตรท่านจะพิมพ์จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ไม่กำหนดแต่เวลาท่านพิมพ์อย่าลืม ระบุชื่อผู้ว่าจ้างผู้รับจ้าง นะครับวันเดือนปีที่พิมพ์จำนวนที่พิมพ์ให้ชัดเจนตามระเบียบ นะครับ ที่อยู่ด้วยให้ชัดเจน ไว้ตรงไหนที่มันมองออกนะครับนั่นแหละครับจัดไปเลยนะครับพิมพ์จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ครับ โอนรายชื่อผู้ช่วยหาเสียง แจ้งได้จำนวนเท่าไหร่ครับคนนอกพื้นที่เลือกตั้งได้ไหมครับอาจารย์ไม่จำกัดจำนวนคนนอกพื้นที่ก็ได้ครับดูต่างจังหวัดก็ได้ ขอให้เป็น คนไทย ขออย่าให้เป็นชาวต่างชาตินะครับ คน ต่างด้าวไม่สามารถช่วยหาเสียงได้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าเอาคนต่างด้าวมาช่วยหาเสียงนะครับ ครับผมไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านสมัครได้ไหมครับไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านขอให้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครับไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านครับก็สมัครได้ครับ